อ่อมหมูสูตรสายป่าครับ เอาบ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลโอ้ นี่ครับ ปลาตัว แซ่บปานนี้บ่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปาย สุมุมสุดเจียของโลกเด้อสายป่า channel ครับ พ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้เข้าครัวเฮ็ดแนวกินครับพี่น้องเอ้ยอ่อมหมู อ่อมหมูใส่บักเขือ สูตรสายป่าครับ ง่ายๆสไตล์สายป่าคาวเดียวก็ได้กินครับถ้าบ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลเด้อสูตรนี้เด้อ นี่มีหมูสันในเด้อ อันนี้บักเขือ นี่ผักอีตู่ นี่ผักชีผักอีเลิศครับ ต้นหอม อันนี้บักแข้งเด้อนี่ลูกโดดก็มีโอ้พี่น้องเอ้ย เต็มอาญะบาดนี่โอ้บ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาล เอาบาดเนี่ย ตำเครื่องเลยครับบาดเนี่ย เนี่ยเครื่องมันครับ เครื่องมัน ข่าตะไคร้ ข่าเนี่ยตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง หอมแดงกระเทียม โอ้อีพ่อแม่เอ้ย จาบครับสูตรนี้จาบแน่นอนครับเอายาวเลยบาดเนี่ยตำเครื่องเลยครับ หิวข้าวแล้ว เอาบาดนี้พี่น้อง ตำเครื่องนะครับ ใส่เกลือลงไป พริกแห้ง บึบลงไปเลย ข่าหน่อยหนึ่ง ว่าตำบาดเลย เอาบาดนี้พริกแหลกแล้วครับ ตะไคร้ ใบมะกรูดใส่ลงไปเลย หอมแดงกระเทียม ตำบาด ที่พ่อเมียเอ้ยหอมเด้ นี่นะตามบ่ต้องแหลกหลายเด้อ ถ้าบ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลนะครับสูตรเนี่ย เอาพี่น้อง บ่ต้องแหลกหลายดอกพอดีส่ำได้ยำใส่บักแข้งลงไปเด้อ เพิ่มความกลมกล่อมครับ ตำพอแตกๆว่า หอมแล้วหอมแล้ว นี่ครับได้การแล้วบาดนี้ โอ้ เอา ลงหม้อเลยบาดนี้ข่าบ่ต้องตำเบิดก็ได้เด้อเนี่ย ใส่หม้อ เอาบาดนี้เอาพี่น้อง เอาครับบาดนี้กระทะร้อนเราใส่น้ำมันลงไป หน่อยหนึ่ง พอได้ขัวครับ พร้อมใส่กระทะแล้วมื้อนี้ สะใจดีเนาะ เครื่องครับ ตามหั่น นี่ ขัวไฟอ่อนๆหอมๆ อีพ่อแม่เอ้ยหอมแล้ว บ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลเด้อ เอาครับ หอมๆเครื่องมันน่ะ ใจเย็นค่อยๆเฮ็ด ต้องฟ้าวดอก เฮ็ดกินเองบ่ต้องฟ้าว <coughs> ตัว ไปแสดงว่าได้การนะครับ ใส่หมูใส่หมู เอาเนี่ยเอ้ย หอมเลยบาดเนี่ย ใจเย็นขัวไปเรื่อยๆครับ <coughs> เออ นี่ของแท้ น้ำล้างโคกด้วยครับบาดนี้ อาดลงไป นี่ ได้การเลย ขังไว้นี่ก้อนบาดนี่ การแล้วหอมแล้วครับ หอมแล้วพี่น้องเอ้ย เติมน้ำจักหน่อยหนึ่ง เอาบาดเติมน้ำหน่อยหนึ่ง ผักเข้าหลายเด้ ได้การแล้วครับ ขังไว้นี่ก่อนเด้อบาดนี้ขังไว้ก่อน อ๋อบาดนี้เปิดเบิ่งนะครับ เป็นไงโอ้ เดี๋ยวเขาออกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้การแล้วได้การแล้ว ใส่ปลาแดกก่อน น้ำปลาแดกตาสายปลาครับหยอดลงไป ว้า หอมมันหอม ไม่ต้องแกงครับอันนี้มันสุกยากก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แกงไปลงไป ใส่เป็นย่างเป็นย่างไป เกียครับ แข็งแข็งซุปแข็งแข็งใส่ไปก่อน เอาเปียๆไปเสียบ นี่ละ โอ้ยงามปานหยัง งามปานสีย่อยพี่น้องเอ้ย เอาวันนี้ก็ปรุงรสด้วยครับ หัวอาหาร เจาะเจาะลงไปน้อยเดียวเพราะว่า ดีแซ่บ อีฟองเนี่ยเอ้ย ขาดเลยเรื่องหัวอาหารเด้อ น้ำปลา ว่าใส่เกียร์ไปแล้วใส่ปลาแดกไปแล้ว รออย่างเดียวบาดนี้ เกียร์สุกก็กินได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย บ่ยากครับง่ายสไตล์สายปลาข้าวเดียวก็ได้กิน ขังไว้ข้าวกันเด้อบาดนี้ ปั๊บ นะ เอาบาดนี้เปิดเบิ่งดูพี่น้อง เอาลูกโดดครับลูกโดดห้อยลงไปเลย เขียไก่สุกแล้วอีกน้อยหนึงอีกน้อยหนึง น้อยหนึงพักลงเลยบาด เราค้างไว้ดีกว่าครับ เอาครับอันนี้เปิดเบิ่งดูเป็นไงเอา การแล้วการแล้ว ใส่ผักเลยบาดผักอีเลือด ใส่ก้อนหมูด้วยผักอีเลือดใส่เป็นใบนี่นะ ลีลามัน อีเลือดสุกก้อนหมู โอ้ยหอมเด้พี่น้องเอ้ย ผักซี่ครับ ใส่ลงไป ต้นหอม ผักอีตูครับใส่หลายๆหลด เสียงอาเนี่ย หวานเด้อ่อนซ้อนเด้ เสียบจนโรงพยาบาลครับสูตรเนี่ย โอ้ พ่อเมียเอ้ย แขนอันตั้น เอาบาดนี่ อบไปก่อนอบไปก่อนให้ผักสุกก่อน อีพ่อเมียเอ้ย อ่อมบ่ต้องใส่น้ำหลายครับส่ำนี้พอ ขังไว้ก่อน กินได้แล้วครับ เอาบาดเนี่ย โอ้ย ชิมรสชิมชาติมึงดูหอมห่วยๆ ป๊าด อีพ่อเมียเอ้ยซิมก่อน โอ้ โอ้พอดีแล้วครับจาบแล้วผักก็หวาน โอ้พอดีเป๊ะเลยครับ สูตรเนี่ย เดี๋ยวพอเอา ตักใส่จานมึงดูเป็นไง อีพ่อเมียเอ้ย หอมห่วยห่วย ป๊าด อ่อมหมูสูตรสายป่าครับ เอาบ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลโอ้ นี่ครับได้การบ่ พ่อเมียเอ้ย อยากให้กล้องถ่ายกินหน่อยเด้ พี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวเดียวครับ ง่ายๆสไตล์สายป่าข้าวเดียวก็ได้กินเด้อนี่ พ่อเมียเอ้ย อ่อมหมู จั่งใดก็ฝากซับตะไคร้ไลค์แชร์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำบายดีทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ นะ ปลาตัว แซ่บปานนี้บ่